สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมสาขาประสาทวิทยานะครับ หรือทางด้านสมอง วันนี้ก็มาพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคปวดหัวต่อนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้พูดเรื่องปวดหัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จากช่วงต้นๆที่พูดเรื่องไมเกรนนะครับ วันนี้อยากจะมา ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคปวดหัวโรคหนึ่งครับ ซึ่งซึ่งมีอาการ จะว่าคล้ายๆไมเกรนก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าโรคปวดหัวคลัสเตอร์นะครับ เอ่อ จะดูว่าเอ๊ะข้อแตกต่างระหว่างโรคปวดหัวไมเกรนกับคลัสเตอร์เนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าโรคปวดหัว คลัสเตอร์เนี่ยเป็นโรคที่เจอน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ฟังแค่ฟังเป็นข้อมูลเอาไว้เฉยๆนะครับ ว่าเอ่อ มีข้อสังเกตยังไงไหมที่ เรามีโอกาสเป็นโรคคลัสเตอร์หรือเปล่านะครับ หรือทำไมคุณหมอถึง เอ่อบอกว่าเราเป็นโรคคลัสเตอร์ครับ คุณหมอใช้ หลักสังเกตอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็ต้องบอกว่า เอ่อโรคปวดหัวไมเกรนกับคลัสเตอร์เนี่ย เป็นโรคปวดหัวที่ เอ่อเป็นโรคปวดหัวที่ปวดหัวรุนแรงทั้งคู่นะครับ ไมเกรนเนี่ยจะเจอบ่อยกว่าคลัสเตอร์ค่อนข้างมากนะครับ เอ่อตำแหน่งที่ปวดเนี่ย เอ่อ ไมเกรนเนี่ยอาจจะปวดเป็นซีกนะครับ เอ่อเป็นซีกไม่เจาะจงนะครับ จะเป็นทางด้านหลังด้านข้างหรือทางด้านหน้าก็ได้นะครับ แต่ว่าในโรคคลัสเตอร์เนี่ย โดยมากเนี่ยจะปวดศีรษะทางด้านหน้านะครับ บริเวณเหนือ เหนือหัวคิ้วจนถึง อ่าหน้าผากทางด้านหน้า ไม่ค่อยปวดด้านหลังนะครับ ปวดทางด้าน ทางด้านหน้าหน้าผากเหนือคิ้วมากกว่านะครับ อันนี้คือความแตกต่างกันข้อแรกนะครับ คลัสเตอร์เนี่ยจะปวดบริเวณหน้าผาก แต่ไมเกรนเนี่ยจะปวดเป็นข้าง ซึ่งจะปวดทางด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ แล้วก็มีการ วิ่งระหว่างที่ปวด คือค่อยๆเคลื่อนที่มาทางด้านหน้า หรือเคลื่อนที่กลับไปทางด้านหลังได้นะครับ ผิดจากคลัสเตอร์ครับ สองก็คือคลัสเตอร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมักจะปวด ที่เดิมตลอดการปวดก็คือ ถ้าปวดเริ่มปวดตรงนี้ก็จะปวดตรงนี้ตลอดในการปวดไม่มีการเคลื่อนที่เท่าไหร่นะครับ สามก็คือ จะปวดข้างเดียวครับ ไม่มีการปวดไปอีกข้างหนึ่งเด็ดขาดนะครับ อันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากก็คือ เป็นโรคปวดหัวที่เฉพาะมากก็คือสมมติในชีวิตเราเนี่ยปวดทางด้านขวานะครับ ก็จะต้องเป็นด้านขวาอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิต หมายความว่าไม่ใช่ปวดตลอดชีวิตนะครับ หมายถึงว่า ถ้าจะปวดจะต้องปวดด้านขวาเสมอครับ ต่างจากไมเกรน ไมเกรนเนี่ย บางทีอาจจะปวดขวา ปวดเริ่มจากขวาบ้าง บางวันเริ่มจากซ้ายบ้างนะครับ บางวันอาจจะมาจากขวาหรือซ้ายและลามไปทั้งสองข้างก็ได้ครับ แต่ว่า มันก็มักจะเริ่มจากข้างใดข้างหนึ่งสลับไปมาได้ ถึงอาจจะไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าอาจจะเป็นปวด ทางขวาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากทางขวา ทางซ้ายอาจจะเริ่มจากทางซ้ายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมติปวด สิบ ครั้งเนี่ยอาจจะมาจากเริ่มจากขวา เจ็ด เริ่มจาก เริ่มจากซ้าย สาม แต่ว่าถ้าเป็นคลัสเตอร์เนี่ย เริ่มจากข้างเดียว ข้างนั้นเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนไปเริ่มจากอีกข้างหนึ่งเด็ดขาดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นข้างเดิมตลอดนะครับ สมมติขวาก็ต้องปวดขวาตลอดนะครับ เอ่อ สี่ก็คือว่า คลัสเตอร์เนี่ยเป็นอาจจะมีในตำราเนี่ยบอกว่ามักจะต้องมีอาการ อ่า มีหนังตาตก น้ำตาไหล ตาแดงข้างที่ปวดร่วมด้วยนะครับ อ่า ก็คือสมมติเราปวดด้านขวา ข้างขวาก็มักจะมีหนังตาตก มีตาแดงครับ มีน้ำตาไหลข้างขวาขณะที่ปวดนะครับ ได้ครับ แต่ใน ทางปฏิบัติก็อาจจะไม่ได้เจออันนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้เห็นตอนที่คนไข้ปวดนะครับ อันที่ห้านะครับ ก็คือ สองโรคนี้ เอ่อ มีวิธีการแก้ปวดนะครับ กับวิธีการรักษาเนี่ยต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคลัสเตอร์เนี่ย มันจะมีการรักษาเพิ่มก็คือนอกจากทานยา แก้ปวดฉุกเฉิน ซึ่งยาแก้ปวดฉุกเฉินเนี่ยก็คล้ายๆกับไมเกรนเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่า เอ่อ มันจะมักจะมักจะต้องมีการใช้ออกซิเจนดมนะครับ เพื่อ เพื่อลดอาการปวดให้ได้เร็วขึ้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่า เออ เราเป็นโรคปวดหัวชนิดนึงนะ ตอนปวดหัวเราต้อง ควรจะต้อง เอ่อ ใช้ออกซิเจน เอ่อ เพื่อให้หายปวดเร็วขึ้นเนี่ย ก็คือคุณแสดงว่าคุณหมอน่าจะนึกถึงโรคคลัสเตอร์นะครับ คราวนี้ ไอออกซิ เดี๋ยวผมจะพูดคลิปต่อไปว่า ไอออกซิเจนที่เรา จะใช้เนี่ยมันควรจะใช้ลักษณะไหนนะครับ อ่า แล้วก็ยา ที่ใช้ในการป้องกันการปวดคลัสเตอร์เนี่ยเป็นยาที่ค่อนข้างเจาะจงนะครับ เอ่อ เราจะเรียกยาว่าเวลาปามิลนะครับ ซึ่งจริงๆยาตัวนี้ก็ใช้ในการป้องกันโรคไมเกรนได้ด้วย เพียงแต่ว่า เอ่อ ยาป้องกันไมเกรนหลายๆตัวเนี่ย เอ่อ มันอาจจะไม่ค่อยได้ผลดี ในโรคคลัสเตอร์เท่าไหร่นะครับ ยาตัวที่คิด เอ่อ คุณหมอ จะเลือกใช้เป็นเบอร์ต้นๆ ก็คือกลุ่มเวลาปามิลนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อแตกต่างครับของ ของระหว่างไมเกรนกับคลัสเตอร์ครับ อย่างแรกต้องย้ำว่าคลัสเตอร์เป็นโรคที่เจอน้อยมากนะครับ ก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ ที่ผมให้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นโรคที่เจอน้อยนะครับ อันที่สองคือ ที่จุดเด่นของมันเลยก็คือว่าโรคนี้มันจะปวดข้างเดียวมันไม่มีการย้ายข้างเด็ดขาด แต่มันอาจจะปวดนาน หลายชั่วโมงได้แหละแต่มันจะไม่ย้ายข้างเด็ดขาดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ